น้ำท่วมปีพ.ศ. 2526 ผมจำเหตุการณ์น้ำท่วมในปีนั้นได้ดี เพราะผมอายุ 16 ปีแล้วครับ น้ำท่วมอยู่ 2 เดือนไม่ยอมลด ผู้ว่าการกรุงเทพโดนประชาชนตำหนิเพราะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไม่ได้สักที จนกระทั่งเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ส่งผลให้น้ำลดเหตุการณ์กลับมาเป็นปกติ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในครั้งนั้น ซึ่งผู้ว่าการกรุงเทพมหานครไม่สามารถทำได้ คือเรื่องราวที่สยามนี้มีเรื่องเล่าจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้
และเช่นเคยครับ หากข้อมูลขาดหายเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา ฝากติดตามคลิปยาวในช่องซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ ขอบคุณมากครับ น้ำท่วมก็ยังแพ้น้ำพระทัย
วันที่ 7 พฤศจิกายน 2526 ขณะที่ชาวกรุงเทพมหานครส่วนหนึ่งกำลังทนทุกข์หนักกับสภาพน้ำท่วมขัง น้อยคนนักจะรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพยายามหาหนทางบรรเทาทุกข์ให้พวกเขาอยู่อย่างเงียบๆ วันนั้นมีรถยนต์พระที่นั่งแล่นออกจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานราวบ่าย 2 โมงเศษ มุ่งสู่ถนนศรีอยุธยาเลี้ยวขวาเข้าถนนเพชรบุรี จากนั้นตรงไปถนนบางนาตราดไม่มีหมายกำหนดการ ไม่มีการปิดถนน แม้แต่ตำรวจท้องที่ก็ไม่ทราบล่วงหน้า รถยนต์พระที่นั่งชะลอเป็นระยะระยะเพื่อตรวจดูระดับของน้ำ จนเมื่อถึงคอสะพานสร้างใหม่ที่คลองลาดกระบัง จึงเสด็จลงจากรถยนต์พระที่นั่งเพื่อหารือกับเจ้าหน้าที่ที่ตามเสด็จ ทรงฉายภาพด้วยพระองค์เอง ทรงกางแผนที่และทอดพระเนตรจุดต่างๆ จนถึงเวลาบ่ายคล้อยรถยนต์พระที่นั่งจึงแล่นกลับ เมื่อถึงสะพานหนองบอนรถพระที่นั่งก็หยุดเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉายภาพบริเวณน้ำท่วมและทรงศึกษาพื้นที่ร่องน้ำอีกครั้ง ปรากฏว่าชาวบ้านทราบข่าวว่าในหลวงมาดูน้ำท่วม ต่างก็พากันมาชมพระบารมีนับร้อยๆคน จนทำให้การจราจรบนสะพานนั้นเกิดการติดขัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโบกพระหัตถ์ให้รถขบวนเสด็จผ่านไป กระทั่งเป็นที่เรียบร้อยด้วยพระองค์เอง ด้วยทรงยึดมั่นในพระราชหฤทัยเสมอว่าทุกสุขของราษฎรคือทุกสุขของพระองค์เอง ชาวบ้านที่ได้เฝ้าชมพระบารมีโดยไม่คาดฝัน หลายคนคงนึกอยู่ในใจน้ำท่วมหรือจะเอาชนะน้ำพระราชหฤทัย ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้